มีความน่ารัก
ราวของสัตว์โลกยังมีอยู่นะ
ค่ะ
ยังมีเกี่ยวกับลูกแมวนี่แหละค่ะแต่ว่าลูกแมวตัวนี้มันตกท่อระบายน้ำมานานกว่า3 วัน
ครับ โอ้อันนี้น่าสงสาร
อุ๊ยตาย
ครับ
ต้องไปช่วยกันค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดยะลานะคะเพราะว่าลูกแมวตัวนี้ก็เรียกว่าไม่ได้กินอะไรมาตั้งนานก็ผอมโซกันโอ้โหเรียกว่าน่าสงสารทีเดียว
แล้ว ค่ะ อืม
ครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเพราะชาวบ้านเขาแจ้งมาค่ะไปช่วยเหลือเจ้าลูกแมวตัวน้อยสีส้มอายุประมาณ 1-2 เดือนเองค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ร้องเมียวเมียวขอความช่วยเหลือ
โอ้แมวน่ารักมากเลยฮะ
โอ้น่าสงสารขาวไหมคะแมว สีส้มสีส้มดิฉันมองผิดตรง
สีส้มสิปะโถ
นี่
เท้าเขาขาว
เออ
มองลงไปเนี่ย อยู่ในท่อระบายน้ำลึกเกือบ1 เมตรเลยนะคะ
ๆอา
ครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องใช้วิธีต่างๆงัดฝาระบายน้ำออกมาใช้บ่วงเนี่ยคล้องตัวแมวนะคะขึ้นมาอย่างปลอดภัยนี่ดูค่อยๆ
อุ๊ย
คือมันมีรู
ประคอง
มันมีรูเล็กมาก
อยู่ไงไอ้ท่อระบายน้ำมันมีรูเล็กๆใช่
แล้วคือตัวแมวมันก็เล็กด้วยไงมันก็หลุดออกมาได้แบบนี้นะคะแต่แมวมันก็แหมร้องอะนะทั้งตกใจทั้งหิวทั้งกลัว
อา
ก็รีบให้อาหารมันนะคะเพราะมันติดอยู่ในท่อนานกว่า3
ครับ
วัน
ค่ะ
เรียกว่าพอช่วยมาแล้วทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่ก็ดีใจ
โอ้
รับแมวไปเลี้ยง
อ๋อ
หน้าตาน่าเอ็นดูด้วยคุณดูสิตัวนิดหนึ่งแหม
โอ้โห
ตกลงไปได้ยังไงนะรูก็เล็กนิดเดียวแต่ตัวเล็กกว่ารู
เออ
นั่นแหละก็ตกลงไปได้แต่ดูแบบจะมีความสุขขึ้นแล้วนะ
ครับ
เอ
คะ
ครับผม
อ
เอาล่ะไปดูเหตุการณ์ระทึกขวัญกันหน่อย เห็นคุกคักคุกคักอยู่แบบนี้อุ้ยตัวอะไรไม่รู้เลื้อยฟลับฟลับออกมาแบบนี้โอ้โห
เดี๋ยวๆๆ อุ๊ย ขนลุกแล้ว
<laughs> เช้าๆแบบนี้ดูภาพเหตุการณ์ระทึกหน่อยจะได้ตื่น
โอ๊ย ค่ะ โอ้โฮ
ว่าไงบ้างอะ
เขาเป็นวินาทีสุดระทึกของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปจับงูครับ
อืม
งูจงอางขนาดใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยนะครับความยาวเกือบ4 เมตร
ค่ะ
ภายในห้องครัวที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างคับแคบ
อา
ไอ้พื้นที่แคบๆอย่างเงี้ยเนี่ยการเข้าไปจับงูต้องระวังเพราะไม่รู้หัวมันอยู่ตรงไหนหางมันอยู่ตรงไหน
ใช่ แล้วงูเป็นงูอะไรนะงูจงอาง
งูจงอาง
ตายแล
โอ้
ว้
ยตัวเบ้อเริ่มเลยครับ
งูมีพิษนะ
โอ๊
เดี๋ยวมีภาพ
ย
นิ่งให้ดู
เอารัดขาพี่เขาด้วย
อืม
ก็หางมันยาวตัวมันใหญ่นี่โอ
โอ้โฮ้
เท่านี้ไม่พอ
เซลฟีเหรอคุณ
เดี๋ยวมีภาพฉีกยิ้มให้ดูด้วย
จีกยิ้มด้วย
แอ
นี่
แบ๊วมาก
วาย เห็นชัดเลยอะ
โอ้โฮแลบลิ้นปลิ้นตา
เป็นไงเรา เอาเขาบอกว่ากว่าจะจับได้นะครับใช้เวลาประมาณ10
ค่ะ
นาทีโอ้ยชาวบ้านที่ยืนลุ้นกันก็ลุ้นกันแย่เลยล่ะสุดท้ายก็จับได้นะครับไปถามเจ้าของบ้านเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนะครับภรรยากำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัวปรากฏว่า
อืม ค่ะ
เจ้างูจงอางตัวนี้
อา
เลื้อยอยู่บนหลังคา
ค่ะ
ตกลงมาครับทำให้ภรรยาตกใจหมดเลย
ตกกะจาย
<laughs> วิ่งหนีกรีดร้องสุดเสียงเลยครับวิ่งออกจากบ้านใครจะอยู่ล่ะครับแล้วลวงลงมาแบบนี้
คุณอยู่ไหมล่ะ
ไม่อยู่เหมือนกันครับ
ฉันคนหนึ่งไปก่อนเลย
เสร็จปั๊บเนี่ยก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยเลยจับงูจับงูมาจับงูหน่อยโอ้สุดท้ายมาใช้เวลาประมาณ10กว่านาทีก็
เออ ค่ะ
ค่ะ
จับมาได้นะครับแหมงูตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะโอ้โห
โอ้โหคนใต้เขาเรียกว่าอะไรนะงูบ่องล้า
บ่องลา
งูบ่องล้าก็คือตัวเนี่ยเหมือนกระบองเลยยาวหลาหนึ่ง
อ๋อ
เป็นภาษาใต้
กระบ้องกระบ้อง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 หลาบ้องหลามาเริ่มเทิ่ม
ตัวใหญ่เหมือนกระบองตัวยาวเป็นหลา
โอ้ เอ้ยแต่ตัวใหญ่จริงนะเป็น
ตัวใหญ่จริง
ใหญ่จริงๆ
กระบองเลยอะโอ้โหดูภาพ
แล้วงู
งูบ่องล้า
นิ่งดิ
จงอางด้วย
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยขนลุกแล้ว
นี่ยิ้มให้ดูอีกว้าย
เอาผ่านผ่านผ่าน
นี่มายิ้มให้ดูอีกโอ้ย
ทำหน้าทะเลน
ไม่มั้ง
<laughs>
ไม่ดูนะแบบนี้กลัว
ไม่เหรอ เห็นแบบนี้เราก็วิ่งเหมือนกันแหละเป็นใครก็วิ่งกันไป
ถูกต้องครับ